สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปกางเต็นท์พักแรมอยู่กลางแม่น้ำโขง ดื่มด่ำบรรยากาศยามค่ำคืน อยู่ที่สามพันโบก อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี มาฮอดแม่น้ำก็ต้องได้กินปลาละเนาะ เป็นเมนูของมื้อแลงนี้ ปลาเผาเอือบเกลือนัวๆ ย่างหอมๆ ปลาใหม่ๆย่างหอมๆ เนื้อนิ่มๆหวานๆนัวๆ อะบู๊ย แบบแซ่บ นั่งกินอยู่กลางแม่น้ำโขง อะบู๊ย บรรยากาศสุดยอดคัก หาไสบ่ได้อีกแล้ว อาหารแลงของเราก็สิมีปลาเผาย่างเนื้อกินกันง่ายๆ หมู่เราก็พกน้ำปานะมานำ เด้อได้หั่นเนื้อไปแล้วก็จิบน้ำปานะไปนำแซ่บเพิ่นว่า ยามหน้าแล้งเราก็สามารถพากันมาตั้งแคมป์อยู่กลางแม่น้ำโขงได้ แล้วมันก็มีลานหินกว้างเป็นที่ตั้งแคมป์ของพวกเรา เป็นหม้องที่เราเห็นท้องฟ้าได้กว้างนำ เพราะเรามีแผนที่สิพากันเบิ่งดวงดาว กลุ่มดาวต่างต่าง แล้วก็สิพากันถ่ายรูปทางช้างเผือกนำ พากันแลกเปลี่ยนโสเหล่สัพเพเหระ และที่ขาดบ่ได้ที่มาคู่กันกับแม่น้ำโขง เรื่องราวความเร้นลับที่เป็นตำนานของพญานาค เรื่องนี้ล่ะฟังเพลิดเพลินได้อรรถรสกว่าหมู่ กินข้าวกินปลาแล้วแล้วก็ได้เวลาพากันไปเบิ่งดวงดาวกัน เอาอุปกรณ์แผนที่บอกตำแหน่งทิศทางของกลุ่มดาว แล้วก็กล้องให้พร้อม แนมขึ้นไปเบิ่งท้องฟ้าของค่ำคืนนี้ละถูกประดับไปด้วยแสงระยิบระยับของมวลหมู่ดาวเต็มท้องฟ้าเลย อะบู๊ย จั่งแม่นงามคัก เป็นตาออนซอน มันเป็นแสงของดวงดาวที่มีเป็นล้านล้านดวงนะครับ นั่นล่ะครับทางช้างเผือกเป้าหมายที่เรามาเบิ่งดาวในค่ำคืนนี้ ซึ่งมันบ่ได้โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นได้ง่ายง่าย นิทานเกี่ยวกับดวงดาวมักจะเป็นเรื่องราวของความรักของหนุ่มสาว แล้วก็การทำความดีจั่งสิได้ไปเกิดเป็นดาวส่องแสงระยิบระยับอยู่บนสรวงสวรรค์ พากันมาตั้งแคมป์กางเต็นท์เบิ่งดาวอยู่สามพันโบกนี่จะแม่นงามคัก ออนซอนบ้านเฮาเด้อ